ตอนนี้มาทำที่กิจการของสปาอย่างเดียว
ตอนนี้มาทำ ค่ะทำที่นี่อย่างเดียวแล้วก็ เปิดได้วันที่18นี้ครบรอบ6ปีค่ะ
อ๋อต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่า success ไหมก็ดีดีค่ะดีแต่ว่าขาด พนักงานอย่างเดียวคือจุดหลักๆคือ อย่างที่ทราบกันบ้านนวดเรา เปิด เยอะมากค่ะแบบว่าบางคนก็เปิดที่บ้านมั่งเพราะว่ามันเป็นรายได้ที่แบบว่าโอเคเลยค่ะค่ะถ้าขยันแล้วก็ใจรักค่ะเด็กที่ทำงานที่ร้านทำ5วันนี้ก็ ถ้าเป็น zzp เขาส่ง factuur ก็ ไม่ต่ำกว่า6,000ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีเลยครับ
ต่อคน ยังได้ช่วยคนด้วยนะคะค่ะค่ะ
อ๋อใช่ ถ้าเผื่อใครสนใจเนาะอยากทำงาน
ค่ะ
ในลักษณะนี้คือว่าสปาจริงๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีการล้างเท้าก่อนที่จะไปนวดนะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วพิถีพิถันมาก
เราก็มี ใช่ค่ะ detail เล็กๆน้อยๆที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจ ลูกค้าส่วนมากก็เป็น พวกนักธุรกิจหรือว่าทำรายการทีวีนักกีฬาดังๆของเนเธอร์แลนด์อย่างเงี้ยค่ะเยอะมากค่ะ
อืม ยุ่งระดับเกิน10แต่ได้ยินแว่วๆว่าจะมีการขยายสาขาอีก
อยากขยายค่ะแต่ว่าก็รอพนักงานด้วยค่ะคุณพี่ด้วยความ
หายากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะด้วยความที่ว่าอยากบางคนเขาก็อยากอยู่กับครอบครัวแบบทำวันสองวันอย่างเงี้ยหรือว่าบางคนถ้าเกิดอยากหางานพิเศษแบบว่ารอแฟนกลับบ้านที่ร้านรถก็รับนะคะมาช่วง6
อืม
โมงเย็นถึง4 ทุ่ม ก็มีลูกค้าประจำค่ะตลอดเลย เทศกาลนี้เราจะขายได้เยอะมากค่ะ Gift voucher
โอ้ธุรกิจไปได้ด้วยดีเลยนะค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่ก็ยังขาดอย่างว่าขาดพนักงานถ้าใคร
อื ม
สนใจยังอยากมองหางานอยู่นะคะ ก็เชิญได้ค่ะเรารับเยอะค่ะรับเยอะค่ะเราไม่
เนาะติดต่อคุณโรสได้
fix เวลา แต่ถ้าจะทำได้ตังค์เยอะๆก็คือเข้างานตอนร้านเปิดร้านปิดนี่ก็คือ5วันนี่การันตีได้เลยค่ะ ไม่ต่ำกว่า6,000ค่ะ ค่ะแต่ว่าถ้าจะทำแบบว่าเอาเวลาที่คุณ
อืม
flexible เราก็จะมีแบบว่า เริ่มบ่าย4 โมงก็ได้นะถึง4 ทุ่มเริ่มจาก 6 โมงถึง4 ทุ่มก็ได้นะอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มา plan กันได้เนาะค่ะ
ค่ะ plan กันได้ตกลงกันได้ค่ะตอนนี้ด้วยความที่ว่า หมอนวดเหนื่อยก็คือรถก็มีแม่บ้านมาทำมาช่วยปูผ้ามาช่วยเก็บเตียงมาอะไรก็คือ นวดเฉยๆค่ะนวดอย่างเดียวเลยค่ะ
เห็นว่ามีรับอย่างสองแผนกอะอย่างเช่นที่ว่านวดกับว่าคอยดูแลเรื่องผ้าใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะใช่
พับผ้าอะไรต่ออะไรเตรียมไว้ในส่วนหนึ่งเลย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่า
โอ้
เราใช้ผ้าเยอะมากค่ะคุณพี่คือ
ค่ะ
หนูจะคำนึงถึงเรื่อง hygiene เรื่องความสะอาดก็สำคัญเพราะว่า
ใช่ใช่
เราจะไม่ให้ลูกค้านอนทับผ้าผืนที่ลูกค้าคนหนึ่งนอนแล้วคือเราจะเก็บไปซักตลอดเลยอันนี้ก็เป็น
ใช่แล้ว
detail ที่นิดนึงแต่ก็ไม่ใช่นิดค่ะคือมันสำคัญมาก